สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับบ้านทุ่งนาดีสไตล์ วันนี้ จะมาโชว์แปลงผักเล็กๆง่ายๆที่ผมทำไว้นะครับ ก็ หลายๆท่านหลายๆคนอาจจะใช้เป็นอิฐบล็อก ในการเป็นกรอบของแปลงผักนะครับส่วนผมก็ทำแบบง่ายๆ ใช้ ไม้ไผ่นะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลือก ลำค่อนข้างที่จะใหญ่ๆนิดนึง นะครับตัดมา แล้วก็ถัดเป็นกรอบ ออกแบบเองเลยหรือว่าเราจะอยากจะได้แปลงเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับผมก็ทำไว้สองแปลง นะครับแล้วก็ ยังไม่ยังไม่ได้ปลูกผักนะครับพอทำแปลงขึ้นมาปุ๊บ ก็ใช้ฟางข้าวนะครับในการ เอามาคลุม ดินไว้ก่อน นะครับเพื่อที่จะ ให้ไว้สักพักหนึ่งให้ฟางข้าว ย่อยไปก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นปุ๋ย เวลาเรานำ ผักมาปลูกนะครับก็จะได้ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะครับก็มี ฟางข้าวเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็ว่าจะทำ เพิ่มอีกนะครับ ก็ใจใจคิดว่าจะทำรอบบ่อเลยนะครับเพราะว่า น้ำก็อยู่ใกล้ๆน้ำนะครับ เราจะได้เวลาปลูกผักจะได้ตักน้ำในสระ ในบ่อเลี้ยงปลาขึ้นมารด นะครับก็ คลิปนี้ ไว้สั้นๆแค่นี้นะครับสำหรับใคร เข้ามาชมนะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับหรือท่านไหนอยากจะกดติดตามก็ได้นะครับก็ผมก็จะทำคลิป ในการปลูกผักหรือว่าอาจจะเป็นไร่นาตามสไตล์ของแต่ละคนนะครับที่ผ่านไปเจอก็อาจจะถ่ายลงให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับและใครจะกด ติดตามด้วยก็จะขอขอบพระคุณมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ